สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราพามาชมบอนสีเก่าอีกชนิดหนึ่งที่น่าสะสมค่ะ นี่ก็คือบอนสีหนุมานพลับพลาค่ะ วิธีการเลี้ยงดูให้ต้นเขาสวยใบแข็งแรง เราก็จะมีวิธีการตั้งแต่การปรุงดินเลยค่ะ เราจะมีดินใบก้ามปู ใบมะขาม ปุ๋ยคอก เราจะผสมร่วมกันค่ะ เราจะมีส่วนผสมของดินร่วนด้วยค่ะ เราผสมตั้งแต่ปลูกเวลาที่ดินเขาจะเริ่มยุบตัว เราเอามันมาเติมค่ะ เหมือนการเติมธาตุอาหารให้เขาไม่ให้เขาขาดธาตุอาหารเลยค่ะ ถ้าเขาขาดธาตุอาหาร ใบของเขาก็จะไม่สวยสดใสค่ะ ถ้าเวลาผ่านไปสักพักหนึ่งเราก็จะเปลี่ยนกระถางให้เขาค่ะ ตอนนี้ใบเขายังดีอยู่เราจึงยังไม่เปลี่ยนค่ะ ส่วนวิธีการเลี้ยงดูอื่นๆ เราก็จะหมั่นทำฮอร์โมนมาลดเขาทุกอาทิตย์ค่ะ เมื่อเขาได้กินฮอร์โมนเป็นอย่างดี เขาก็จะมีใบที่สวยเข้มแบบนี้เลยค่ะ เป็นกระดูกเข้มสีชมพู ขอบใบเขาจะเป็นสีเขียวค่ะ บอนสีหนุมานพลับพลาเขาจะแตกหน่อได้ช้าค่ะ เขาจะเติบโตช้าแต่ว่าเขาจะคงความสวยได้นานเลยค่ะ ส่วนอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้บอนสีหนุมานพลับพลาสวยนั้น นั่นก็คือแสงแดดค่ะ เราจะวางไว้ในที่มีแสงแดดส่องถึงไม่ถึงกับร้อนจัดค่ะ ถ้าร้อนจัดใบเขาจะไหม้ แต่ว่าถ้าร่มเกินใบเขาก็จะเขียวไม่ค่อยกัดสีสวยแบบนี้ค่ะ ส่วนช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝน เราควรที่จะงดไว้ในถาดรองน้ำค่ะ เพราะเขาจะฉ่ำและแฉะเกินไป ถ้าเราปล่อยให้เขาฉ่ำและแฉะเกินไป หัวของเขาจะเน่าได้เลยค่ะ ช่วงนี้เราก็จะเอาเขาออกมาจากถาดรองน้ำค่ะ หนุมานพลับพลาเป็นบอนสีที่น่าสะสมอีกชนิดหนึ่งค่ะ ใบเขาจะสวยมาก เวลาที่เขาแตกหน่อออกมา ก็จะยิ่งเพิ่มความสวยให้เรามากขึ้นค่ะ วันนี้เราพามาชมบอนสีเก่าสวยๆค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ